ค่ะ Weekly Report ของในอาทิตย์นี้นะคะก็ เรื่องพินัยกรรมนะคะก็ปิดจ็อบไปแล้วค่ะส่วนพินัยกรรมส่วนที่เป็นของอาจารย์สมบัติเดี๋ยวยังไงจะให้พี่ตั้มวิ่งไปฝากที่อาจารย์สมบัติให้ค่ะ เรื่องที่2เป็นเรื่องอ่านหนังสือก็สตีฟจ็อบส์ส่งมา2บทนะคะ11กับ12เรียบร้อยค่ะส่งให้พี่ก๊อฟเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนเรื่องโอนปืนเตรียมเอกสารให้พี่ก๊อฟเรียบร้อยแล้วค่ะก็รอพี่ก๊อฟมาเซ็นแล้วก็สามารถไปดำเนินเรื่องต่อได้เลยค่ะหุ้มบอกไม่มีอะไรค่ะก็เสร็จเรียบร้อยดีแต่ว่าเห็นพี่กฤษแจ้งว่ามีงานซ่อมเหมือนหนังไม่ค่อยดีหรือว่ามันขาดตรงไหนเนี่ยแหละค่ะก็เข้าไปเคลมได้อะนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆก็เดี๋ยวยังไงจะลองถามพี่กฤษดูอีกทีหนึ่งค่ะว่ามันมีปัญหาอะไรตรงไหนค่ะ ส่วนเรื่องพรมรถของพี่อินได้รับมาแล้วเรียบร้อยนะคะอยู่ที่โต๊ะแนทค่ะเรื่องบัตรแฟชั่นไอแลนด์ก็ยังคงรอพี่ก๊อฟอยู่ค่ะแล้วก็เรื่อง Facebook IG ก็ตามที่แจ้งเมลแยกไปเลยค่ะก็คือในส่งมอบให้พี่ก๊อฟเรียบร้อยแล้วแล้วก็ถ้าพี่ก๊อฟต้องการเช็ค ตัว New Feed ต่างๆของ IG ก็สามารถเช็คได้จาก IG อะค่ะIG เน็ตเลยค่ะก็ตามที่ให้ username password ไปส่วน One Point Redeem ก็รอชำระครบตามจำนวนนะคะก็จะขอได้ตามปกติค่ะสำหรับ Weekly Net อาทิตย์นี้มีแค่นี้ค่ะ